เมื่อเมื่อกี้ลูกค้าให้ให้ถ่ายตัวไหนฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวจะได้ลองเสียงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่อยู่ <laughs> นี่นะฮะ B&W รุ่นหนึ่งนะ รุ่นนี้สวยนะ เป็นตัวไม้เลย เห็นบอกเมื่อกี้ลูกค้าให้ให้สนใจให้ถ่าย
ใช่
อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองตัวนี้นะฮะ ต่อไปนะ คลิปนี้เลยนะฮะ จะได้รู้นะ ตอนนี้เปิดตัวนี้อยู่ นะฮะ ตัวนี้อะไรนะ
หกแปดห้า
หกแปดห้า เดี๋ยวผมจะลองสลับตัวนู้นนะ เอาสายไปถึงแบบไม่รู้
ถึงครับถึง
ถึงเหรอ ถึงอย่างนั้นไม่ย้ายลำโพงเนาะ หรือเปล่า
ถึงครับถึง
ถึงเนาะ อ่า เดี๋ยวผมตั้งตรงนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเปิดตัวนี้นะฮะ ตัวนี้รุ่นอะไรไม่รู้นี่ เดี๋ยวขอดูก่อน เห็นเมื่อกี้เฮียบอกว่าลูกค้าให้ถ่ายรูปสงสัย กลัวจะอดไม่ได้ถ่ายนะฮะ เดี๋ยวเนี่ย ซี ดี เอ็ม หนึ่ง นี่นะฮะ ตัวนี้นะ นี่นะ ซี ดี เอ็ม หนึ่ง นะ เดี๋ยวผมจะย้ายสายมาข้างบนนี้นะ ไปตั้งขาไว้รอเลย หรือผมย้ายมาตั้งให้ตรงนี้ไหมฮะ นี่ดีกว่าเนาะ รอฟังนะฮะ รอฟังนะ เดี๋ยวผมย้ายมาตั้งตรงนี้ให้แล้วกัน จะได้สวยๆ นะ ตอนนี้เอากลับที่เดิมก่อนนะ อันนี้ ซี ดี เอ็ม ทู นะ ก็เนี่ยนะฮะ ย้ายกันสดๆอย่างเงี้ยเลยนะฮะ เดี๋ยวผม นะฮะ จะได้แบบว่า เห็นไหมฮะ แบบว่าย้ายกันสดๆเลย ให้เห็นว่าลองกันสดๆนะฮะ คือย้ายให้เห็นเลยนะฮะ
ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่เลยครับย้ายเห็นเลย
ถ่ายอยู่นะ อ่า
ชัดๆเลยนะฮะ แต่ว่าไม่ แบบเรียวๆเลย ให้ลูกค้าได้เห็นนะฮะว่าเรา เนี่ย ย้ายแล้วเปิดกันสดๆอย่างเงี้ย
เอาเพลงอะไร
ย้ายจากเพลงเดิมเลยฮะ เพลงต่อไปเรื่อยๆนะ ผมมีแผ่นใส่ก็เนี่ย ซี ดี เอ็ม ทู วันนะฮะ เมื่อกี้ที่เอาออกไปตัวนี้คือ ซี ดี เอ็ม ทู นะ อันนี้วันนะฮะ เนี่ย นี่นะฮะ
อ่า
ก็คือย้ายมันตรงนี้เลย เนี่ย นี่นะฮะ อิงแลนด์นะฮะ อ่ะ หลอดกลวยจรวดนะฮะ ลูกค้าจะได้เห็นแบบว่าเรียวๆสดๆเลย ไม่มีซับนะฮะ เรียวๆ เสียงก็เรียวๆจากโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ ไมค์โทรศัพท์เลยนะฮะ ลายไม้สวยเนาะสวยมากเหลืองอลามเลย นี่นะฮะเดี๋ยวลูกค้าส่งให้ลูกค้าดูนะฮะ ผมต้องขออนุญาตลองก่อนไงเพราะว่า เดี๋ยวลูกค้ามาเอาผมก็อดลองนะฮะสมาชิกได้เห็นด้วย แต่ถ้าขายไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะเฮียเฮียยังมีสต็อกอยู่ นะบางทีบางรุ่นเฮียมีสต็อกนะ
ใช่ใช่มีสต็อกเดี๋ยวมาใหม่
นะ หรือว่าถ้าอยากได้เนี่ยโทรหาเฮียแล้วบอกว่า CDM1 เนี่ยอยากได้ถ้าเกิดมีลูกค้าไปแล้วเนาะเฮียก็จะ ล็อกออเดอร์ไว้ให้
ครับ
เนาะ สวยๆนะฮะดูดิ ดอกกล้วยนะฮะ นี่ไม่จับนะฮะไม่จับนี่นะฮะ นี่นะฮะเราไม่จับนะเราชี้ให้ดูนะฮะ
เดี๋ยวเรากำลังส่งให้ฮะพอดียูทูบเบอร์เขาถ่ายเดี๋ยวจะส่งให้ตอนนี้แหละ
<laughs>
ครับครับครับ
กำลังจะส่งนะฮะ ที่ไหนฮะเชียงใหม่ป่ะหรือว่าที่ไหน
เชียงใหม่เชียงใหม่
เชียงใหม่โอ้โห ค่าส่งไม่แพงเนาะพวกนี้ตัวเล็ก ตกตัวเท่าไหร่ได้ไม่รู้ค่าส่ง
สองสามร้อย
สองสามร้อย แต่ว่าแพ็คเรียบร้อยเลยแพ็คอย่างดีใส่โฟมอยู่ดี ส่งได้นะฮะส่งทั่วประเทศเลยนะฮะใครอยากได้เนาะมาดูได้เลย อันนี้ก็มีหน้ากากนะเดี๋ยวดูหน้ากาก
เดี๋ยวค่อยปิดก็ได้ครับ
ใช่ป่ะอันนี้หน้ากาก
ของตัวนี้ครับของตัวนี้
ไม่ของตัวนี้
หน้าหน้ากากมันอยู่ตรงนี้ หน้ากาก
เดี๋ยวจะได้ให้สมาชิกดูนะฮะหน้ากากจะประมาณนี้ หน้ากากก็ครบนะ
ไม่ใช่อันนี้ป่ะอีกอันหนึ่ง ตัวล่างตัวล่างตัวล่าง อ่า
นี่ฮะ
ไม่ใช่กลมๆเหมือนกันนั่นแหละ
นี่นะฮะหน้ากากก็มีครบนะ นี่ฮะ แค่แปะให้ดูเฉยๆครับเนี่ย
อ่านี่หน้ากาก
นี่นะ มีครบนะฮะหน้ากากมีครบนะ
มีครบมีครบมีครบ
คืออยากให้เห็นดอกนะ แต่ว่าให้เห็นว่าหน้ากากก็มีครบนะฮะ ไหนลองนะลูกค้าได้ยินเสียง ก็มั่นใจเนาะ
ใช่ เขาฟังแล้วเขาก็
นี่นะฮะ อ่าฟังแล้วก็มั่นใจในเสียงนะฮะว่าโอเคแน่นอน ดูมันสั่นนะฮะดูนี่ดูสภาพ ดูลำโพงเขาสั่นนะ